ดึงเลยเปียงนุ่ม ยิกหน้ามันออกก็ดึงเลยแบบมันเบ่งอะ ต้องร้อยถุงแตกว่าเขายิกออกได้อยู่บ่ ยิกเลย มันเบ่งแล้วดึง ตามจังหวะมันเบ่งเด้อเอาเบ่งลูกเบ่ง
อีกำไรอันบ่ได้หยิกออกเด้ เอามันเบ่งอันนั้นมันเบ่งมันสิเป็นหยัง หยิกคือกันเหมือนมันออกมาหลายเขาก็หยิกเพราะแต่อันนี้มันก็พวก
ให้มันอย่าว่างเด้อย่าว่างเด้ที่ลุกขึ้นเด้ คือบ่เบง บ่เป็นหยังเขาเฮ็ดจังซี่ละ มันบ่เป็นหยังดอกมันจังซั่นละมันออกมา เหลี่ยมกันน้อยหนึงอยู่ก็บ่เป็นหยังดอกถูกต้องอยู่ บ่ผิด
นางหุ่นมันอยากอาย
ไอ้แม่นุ่มเบ่งแล้วแม่นุ่ม ดึงดึงดึง ดึงเลยดึงเลยดึงเลย ดึงเลย ดึงเลย ดึงน่วงดึงน่วง แต่มันวิดหัวโหนกหัวมันก็ออกแล้ว โอ้คนเดียวเนาะต้องสองคน ละขา
มาจากใช้ตัว
มาแล้ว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 ลุกออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ยกขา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 หลังพี่ ยกขาหลัง ดึงออกมาดึงออกมา
ดึงออกมาลูกออกมา เช็ดน้ำมันก่อน
ยกขาหลังขึ้นยกขาหลัง
เช็ดน้ำมัน
ยกลอยเลยยกลอยเลยยกลอยเลย ยกลอย ยกปาก
ละยก ลง
เอานี่จับไปกล้องเนี่ย
ยกใต้เงาสิ
ถ่ายทางนี้เด้อถ่ายขวางนี่
ยกใต้เข้า
โอ้การกล้วยอีหลีวะ
เช็ดเอาผ้าเช็ด เอาผ้าโยน
การกล้วย
การกล้วยบ่
โยนโยน
มึงยุ่งกันได้
ก็ยังว่าฝันว่าได้การกล้วยยังวะ
เช็ดเช็ดเช็ด ยกปากมัน ยกปากมัน
โอ้ยดำเปื้อ
ดำปื้อยังว่ายาตัวบักใหญ่แต่ว่า
ตัวใหญ่คัก
ตัวใหญ่ยังวะ
นะครับ
ตัวใหญ่คักสมพอนั่นออกกระดอนเนาะ
ผมจับขาที่แล้วขาบอกใหญ่นึงเนาะป้าด
ไอ้
ถามาตั้งว่า เกือบครึ่งเดือนโลดบักกาดกล้วยเอ้ย
นี่
โอ้ยใครอยู่ยังไงมันบ่ห่วงลูกมัน
มันบ่ห่วงดอก ชอบมันหู
จอมันหูอยู่
โอ้ยลูกตุ่มตาม
ยกออกยกออก
งามใหญ่
น้ำกับ
ยกเข้าไป
อย่าเอาผ้าเข้าไปแม่เอาแต่มือเข้าไปกับพ่อ ครับ แม่ลูก
ก็ฝันแม่นเลย เขาอ่อนเขาดังขึ้นแม่เลย
สีเดียวกับในฝันเลยบ่บาทนี่
สีเดียวเลยกับในฝันเลยคือกับตัวบางใหญ่จ้ะวะ
บ่มีอันไอ้ทั้งใจโอดินบ่มาหอดสะดือ
งามคัก ยังไงงัวมาแล้วตัวผู้สันจ้ะวะ
บ่มีบ่สั่นไปซื้อก็ได้ตัว
ไปเอา อันแอลกอฮอล์ก็ได้ตัวแอลกอฮอล์
เป็นเกิดไอโอดีน
อันยาเบิ้งบักกันนะ
มันแห้งว่ะ
บักกันนะเขาบอกว่าให้จับขาหนาโยนไปจังซี่เด้อมันยังมันจังมีเสลียดจังเข้าปอด จับขาหนาเวียงนับหอดสิบเด้
ให้แม่มันเลีย
ยกขาไปแล้ว
เออยับจับไต่เข้าน่ะ
ยกขาหลังขึ้นแล้วก็
เวียงซอยกัน
เดี๋ยวมันโอแล้วเนาะ
เอ
โยน้โยนโยนอะไร
ยหน้า อยู่อุดปุด
อายุออกง่ายเนาะ
หูกระสันน่ะก็งาม
ทายาทตุ่มตาม
เห็นบ่จะฟันแม่นบ่ เจ็บมันก็จะแม่น ยังไง จะฟันแม่นบ่ยังไง
บอกลาไหมลูก
ออกง่ายคักวะ
เอ
น้ำคำแตกบ่ทันพอ10นาทีเนาะออกมาแล้ว
้ย
ของมันโบงสิล่ะ
สมกับรอคอย มาหลายมือเหลือเกิน บ่แม่นเฮาถามมาแต่วันที่1พุ่นบ่
ห้องแต่ว่าที่4เนาะ
เอายืนบัดนี้
เป็น12
ยืนไหมลูก
เลี้ยงให้มันแข็งจังหน่อยก่อน แข็งแรงอยู่ดอก
มาทนออกทนออก
แข็งแรงอยู่ดอก
ยังแรงอยู่
ออกแล
แข็งแรงอยู่ดอก้แข็งแรงอยู่
ว น้องก้านกล้วย ก้านกล้วยอีหลี
ดูผิด
ก็หนานี่ฝันว่าได้ก้านกล้วย
บอกแล้วมันโชคไง
ดูผิดฟัง
ดูผิดฟัง
มากินอย่ากินน้องกับมากินเด้อ โอ้ยกี่ขาน้องกินให้ไหนหน่อย
มาแล้วเบบีอ่ะ
นอกตั้งโคโลแล้ววะ
ไอ้แจ๊บ
เอ
ไอ้ปอบอกอยากกินน้องมาชัดมาเด้อมาเด้อมากินเด้อ
้ย
มาเลยที่เฮือน
จิ้วเขาไปยังเขาไปยังลูก
ตัวใหญ่คักเนาะสมพ่อเพิ่น แข็งแรงคักว่านานออกขนาด
วันนั้นก็กินลูกคน
อยากลุกแล้วเนาะ
เสียติดคออยู่
ต้องอันนั้นวะ
แต่มีปัญหาว่าหนาสั่นอุตุ
ต้องยก
สั่นนี่ป่ะนี่
เอ้ยเบิ่งนมแม่บาดนี้
จับเปิด
นมแม่กับปากลูกซ้ำกันโลด
ยกขึ้นยานี่มายกมาอยู่ปะนู่นปะ
มันบ่เป็นหยังแล้ว
ไม่ว่าเป็นยังแล้วเนี่ย
นั่นปะ
มันปลอดภัยแล้วมั้ง
เพราะว่ามันเสลดมันจังบ่เข้าไปในปอด
มันบ่เป็นหยังดอกมันบ่นั่นดอก ตัวกินข้างย่างแล้วมันสำบายแล้ว
การกล้วย
จังหน่อยก็ลูกแลนตัวน่ะ
อีกสักครู่นี่ ยืนแล้วนี่ยืนก็เอายัดนมเลย
นี่มันยังไออยู่
ไป มาห้ามยังเลยนี่ลูก
นั่นน่ะ เสลดมันหลายอยู่ดิล่ะ เซ็ตมันเซ็ต
จ
จกออกอีก
กได้สำนั่นแหละ จับขาลอยฟ้าแล้ว
เซ็ตดัง ดีดดัง
ยืดแล้วยึบจับขาลอยฟ้าแล้วก็จกอีก
อันนี้มันสามารถแล้ว
อยากกับหูหูแล้วสอ
บ่ห่วงใครอยู่ คือว่าไฟเบียดแล้วตัวคือลึกเว้ยสมมันขุ่น
นั่นน่ะมันสุกซักสุกซักอยู่ไหมล่ะ
มันสั่นยังสั่นละมันก็ยับกิ้งยับเครื่องมันแหละธรรมชาติ
เออมันธรรมดา
แดงจึงครึ่งอยู่บาทนี่
แดงอีหลีบ่ดำ แดงบ่ดำ อันลูก
หน้ากระสันหูกระสัน
ของอี อันนั้นเป็นจังไดของอีกำไร บ่แดงชื่อบ่ได้ว่าจ่อย
ตัวซ้ำมันลูกอีสอกคนตัวนี้
สีนี่บ่
ตัวซ้ำลูกอี ด้วย
ลำพ่อทองมันใหญ่แห้ง
แต่ว่าแข้งขา
ยังบ่ซ้ำเนาะ
แข้งขาบ่ไงแข้งขามันคือแม่มัน
แต่ว่าขามันดำดีเลยนะ
สีตาก็งามเด้อตาฝรั่ง
ฟังออกมาลูกฟังออกมา
นอนเบงน่ะเพราะแต่มันเบงนอนเบงน่ะทุกหกแตกแล้วมันก็นั่นเลย
เลียลูกเลีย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 
อีกปิ้งมันดู
ลูกสิได้แข็งแรง
บ่พอครึ่งชั่วโมงบ่พอ ประมาณ 20 นาที
เอาย่างเมื่อ ว่าที่เขาห้องน้ำข้าวเดียว
อยู่นี่เป็นแต้มเลยนี่เนาะ
แต้มละ
มันออกขาวแล้วไหม
แต้มแล้ว
แม่มันเด้น่ะ
แต้ม
แต้มคือแม่เลย
แต้มจ้ะ ส่งแต้มจุด ส่งแต้มจุด ส่งแต้มจุด
แสงก็หลายๆเนาะ มันย้อนแสงมันเหรอบ่
ข้อนี่อยากคือแม่เนาะ พอมีด่างบ่เหรอที่เฮาเบิ่งตอนนั้นพ่อตูมตามนั่น
โอ้เขาสมัคร
เข้าไปเบิ่ง
บ้าก็ให้เห็นเขาบ่ปิดบังเฮาดอก
เอาก็เข้าไปเบิ่งกันเนาะ
ตอนนี้เฮาเบิ่งให้แม่เฮาเห็นมันมีด่างบ่ซะดอก
ตามเข้าไปมัน
ตุ้มตามนั่นบ่ด่างดอกแดงซื่อ
แดงซื่อๆแม่นบ่
ไอ้เสือกพันคอลูกแล้วไอ้เสือกพันคอลูก
เดี๋ยวลุกแล้ว
ลุกลุก
โจมเลยโจมลุกเลย
เอาไปกินนมเลย
พลิกร่างก็ได้
บ่แล้วส้มขึ้นมันก็ลุกละว่า
โอ้ยหัวนมกับปากลูกซ้ำกันโลด
โอ้ยบังเลงเลี้ยงให้ลูกขนาดเลยมันก็ได้
เบิ่งหัวนมดูพุ่นล่ะ
เอามันข้างนี้ดิ
อึบอึบอึบลาอึบ
สู้ขึ้นดูนุ่ม
กระดอกกระเดี่ยหัวนม
สู้ไว้มันก็ยืนแหละงัว
ลูกบักใหญ่เลยซ้ำมันลูกอีรวยเลย
นายอยู่อุดปุด
นั่นยังบ่ปวด
น่าว่าไม่อีตักบาดดิ ปากซ้ำอีตักแล้ว
หน้ามันงามบ่
งามค่ะงาม
หูก็โอเคอยู่นะ
หนอกมาแล้วเนาะ
ลงเลยจมเลย
หนอกมาแต่พัดมือเกิดแล้วรถเอ้ยเบิ่งหนอกมันพุ่นล่ะ
สู้บัดนี้
เอาเลี้ยโอ้แม่ก็หูคักลูก
ใครอยู่ดอกแม่หูคัก
บ่โดนบัดนี้
สอกแก้วขนาดเลี้ยมันก็ยังย่านถือบักนมอยู่ โอ้โอ้โอ้พลิกด้านซื้อก็ได้หรอกละ
จะแม่นเพิ่นเกรงใจเป็นคือเจ้าของเพิ่นเนาะซัว
อืม
ชน
ขนาดเลียไปก็ยังงั้น
เออ
เอา
นี่พลิกด้านนี่มันเลียแล้วล่ะ
ยังมันก็จองแล้ว
เอาเล็บนะแกะตอนใดซะ
บ่แกะ
มันออกเองบ่เอาเดี๋ยวจะลุกเองละ
หมดยุค เดี๋ยวมันพลิกด้านให้แม่มันเลียมันก็แข็งแล้ว แม่มันเลียนี่ดีสุดแล้ว คนหลายเนาะ
ดำปื้อด้วยนี่เนาะ ดำปื้อด้วยนี่เนาะดำบ่
คน ย่านออกสีแดงซื่อนี่ละ
ก็ มีบักขามมาแล้ว
นี่ละแม่มันนี่ละสี
เบิ่งมันแหงกันโลดหรอก
อึบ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 
ฮันดิฮันดิฮันดิป้าการกล้วยเก่งค่ะว่า
ยามในการ
หนอกมาแล้วเนาะคุณน่ะ
น้ำก็ติดดากมันดูไหม
แม่มึงคุณน่ะหนอกไหม
หนอกใหญ่ก็บิ๊กอีกนี่
โอ้ใหญ่กว่าแล้วเนาะ
หนอกมากแต่พัดอันปื้อเกิดเอารถ
คุณน่ะ
นี่แหละกันเฮาฉีดยามันสิ แข็งแรงไว้ออกง่ายลูก น้องก็ออกง่ายเด้
เอ้ยปัญญามันออกนะปัญญามันใหญ่
ลูกบ่ได้เกี่ยวเด้อมันจะได้ลูกแข็ง
เอาลุกลุกลุก
ทีนี้แบบออก8:29
ตัวมันแนมอยู่ติ
ตอนที่น้ำที่พวกเงี้ยวแตกกัน8:08พอแต่แตกกะโทรหายามาเลย
เจอบ่มีเนาะ
ไปซื้อ อยู่ร้านค้านะ
ขวดเด้ขวดน้อยแต่แดงๆเฮานะ
อยู่ร้านค้าก็มีโอ้น้ำสีแดงหรือสีเหลือง
ขวดเหลืองๆเท่านั้น
ยอดขวดเหลืองน่ะ
อยู่
ขวดเหลืองๆไหม
ในเกยามีทั้งสีแดงทั้งสีเหลือง
อยู่หม่องใดวะเธอมาเจ้าสิถือให้ แล้วมาจอย
เดี๋ยวไปเอามาให้
อุ้ยลืมข้าว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ยังผ่านหน้ากล้องตัดเอาแต่
ไทย
ลาย
ทายให้เห็นคนพร้อมแล้ว
ตอบคำถามเพิ่นเด้อเพิ่นถามมาก็ได้บ่เห็นผู้ถือกล้องบ่เห็น
ผู้ถือกล้อง
บ่เห็นเด้ มันได้ไล่ไปเบิดเลยจากอันไหนเป็นไหน
ตอบว่าละลายอยู่ในนั้น
โอ้แข็งแรงเนาะทำนี่ก็สิลูกละ
แค่นี้1 ชั่วโมงได้กินนมเหลือง2 ลิตร พักบ่ แล่นดงๆมื้ออื่น
ลุกลุกลุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ง่ายอยู่ดอก ตอนตะนอกว่าตั้งโคโลแล้วเนาะ
ที่ปานบักเขาไปเบิ่งอยู่บ้านเรือเว้นเนาะ
อืม
เป็นประกันกล้วยอีหลี
ฮะ แม่นนั่นล่ะ
เสื้อหัดอีกแล้ว
รัดได้คือดือมันบอก
อย่าเจอถือบ่ได้นิ่งดอก
โอ้ตายตายคน
เฮ็ดอีบาปร้านเนาะล่ะ
ลงทุนขนาด การกล้วยหน่อยก็เลยการกล้วยด้วยกัน
อันนี้ก้านกล้วยนี่
ฝันแม่นนะ
อันนี้ก้านกล้วยอย่างเดียวเออ
เมื่อว่ามานั่นเด้อมือที่ว่ายามบอกให้ฟังอะเนาะว่างัวหน่อย
แหงก็บ่แหงก็ยับออกเลยแล้ว
งัวหน่อยกลายเป็นอันเป็นสร้างอัน เหาะโดดขึ้นหัวบักสูง
เจอฝันน่ะเด้
ท่วมหัวพุ่นเนาะ
เนี่ย
มันนี่เป็นสีเผือกเผือกสีออกฟ้าๆแม่พี่
มันอีหยังแดงๆค่ะ
ก้านกล้วย
ฝันแม่นคัก
อยู่ขามันอีหยังแดงๆอยู่ขา
เรียนนะ
เชือก
โอ้ นุ่มกับใหญ่แต่หน่อยแต่ว่าผู้บ่าวการกล้วย
โอ้ยหลานนั้นยังพันออกบ่
เอาเสือกพันคอ เสือกพันคอ
ใกล้หัวมันหลง
บอกออกไปพุ่น
นี่แม่ลานี่แม่ลูก บักลาน่ะเด็กหน่อยบ่ผู้ซ่าเอาไปไกลๆลูกไป
เด็กน้อย มันอาจเสียนั่นก็ได้
ไปมันลุกขึ้นบักลาไป
บักลาน
มันบ่ได้อันนั้นได้ลูกมันบ่ได้ใจดีคือเก่าเด้
ดิอยากนั่นแล้ว
ยาหิวนมแล้วยา ปากไว้หานมแล้ว
ไอ้มันชื่อใดวะ
โอ้โอ้โอ้เสือกก็ได้ คือบ่อันนั้นออกอีกนะเสือกคือบ่แก้ออกอีกนะ บ่แก้ให้มันหลุดนุ่ม
มันก็เลียแตะฟังนี่มันก็มาคล้อง จักว่าลูกเสือนะมึงเนาะ
หูจักจังได้ทรมานมาหลายเบอร์แล้วเนาะชอ
นมก็บอกให้
แต่ว่าตัวนี่ใหญ่ซ้ำมันอยู่เนาะโอ้โอ้
มึงจะเรียกกายไหมล่ะ
นุ่ม ไปไปไปมันว่ามันบอกว่าไปไปไปบ่ทีเดียว มันเลียสักคนละ
เห็นเลยดูหานมละ
นมน่ะก็ผ่านแล้วบัด แต่ว่าหัวนี่ กับปากคนละอย่างเลย
อันนี้หัวนม อันนี้ปากลูก เกือบซ้ำกันรถ เต็มปากพอดีได้เนาะหัวนมเนาะพูดอะ
จะน้องไงหรอ
อึ๊บ
โอ้เอาวีละกระช่วงดอก มันออกมาหน่อยๆสิคนมัน
บัดโตนโตของพ่อใหญ่เวทคือบ่ใครอั่นว่าได้เลียลูกปานนี้เหรออีนั่น
เอาไข่สารใหญ่ๆ
อันนี้เรียกข้าวเดียวแห้งเลยเนาะ เรียกแห้งกระหม่องเลยวะ
แม่มันเลีย เอาโดหานมละอึ๊บ อึ๊บเอาลุกลุก แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
อยากกินนมแห้งเนาะ
อึ๊บ
ช่วงไหนได้แต่แม่อยู่ดอก
บรรลุกัน ที่กระดินนะ
อัน
เขาก็ติง
จะได้ใส่ไหมบ่นี่บ่ได้ใส่ได้นี่จังซี่เนาะ
มันบ่ได้เกี่ยวเด้ตอนมาที่แรกมันต้องบัดเฮามันไปกับน้องมันสิตัวต่อไปพุ่น
นั่นแหล้วมันออกมาเป็นผู้สิได้ใส่ไหมอยู่บ่
ใส่คือเก่า
ใส่คือเก่าใส่คนให้ว่างวดหน้ามันสิเป็นตัวแม่
บ่โอ้ใส่คือเก่า
ว่าเด้เพิ่นว่า
ยังมาหน่อยแล้วมาลูก
ไสยศาสตร์แต่ว่าคันวิทยาศาสตร์ก็สวย
เฮ็ดจังได๋มันก็บ่มันบ่หนักเนาะ
เอามันเป็นความเชื่อเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
เขานี่บ่ต้องให้ได้เฮ็ดได้เขา มีบ่คือตัวผู้เป็นรถธรรมชาติ
แจ้ง อยากได้รุ่นธรรมชาติบ่
ไอ้เหียบนมอย่างเดียวเนาะว่ามีแต่นมเนาะ
ธรรมชาติของมันเนาะ อ่ะลูกแม่ลูกการกล้วย ลูกเร็วอึบ อึบ อึบโอ้ยโอ้โอ้โอ้อึบ มาซอยแม่นุ่มมาซอยแม่ อึบ อึบ ไป
บ่ละบ่ละ
อึบ
เอ้ยเอาตัวซื่อๆดอกล่ะ จ้อจ้อจ้อ
เดิน ยืนยืนบักละยืน
จ้อ จ้อใจเย็นจ้อใจเย็น
อย่าให้
เรียกพอถึงซื้อหรอก
อยากเลีย
อยากเรียกลูก
ลูกก็หาแต่นมอย่างเดียวได้เลย
คือบ่ถือ ได้จังได๋
เลียแข้งไอ้นุ่ม
ใส่ได้หน่อยเดียวใส่ได้ข้างเดียว
เอาคุณสู้มาใกล้ๆแม่มันให้แม่มันเรียกต่อ
สู้ไปหานมเลยบ่ได้บ่
เดี๋ยวใส่หัว
เห็นอยู่เนี่ยน่ะ
มันดีบ่ออกบ่
ลูกกระดูดอย่างเดียวได้ลูกอ่ะ แม่ก็จะเลี้ยบ้านนี่จะไปดูดนมได้ไง
ไหน บอกลูกใจต่อออกแล้ว นั่นน่ะอีสอบมึงปัง
เออเลี้ยน่ะเลี้ยปาก ออกง่ายคักมาสองเนาะ
มันจะยกไหวเด้อ
ห้องอาดากับเขาอยู่เป็นมือ
ไอ้แต้มไอ้แต้ม เดินฮึบเอ้ย
รวยหมดแล้วดู
โอ้ยสำคัญพุ่นแล้ว
ยกผู้เดียวก็ขึ้น
ไว้แล้วสำคัญเลย
ท่ออัน
นวลทางนี้ดู
โจร
อึบ
ยับโยน
ตึงแหละกันนะดึง
ใส่เอง โอ้เตะขี้ดินใส่ลูก